โอ้สวัสดีคนที่เผลอกดเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าตั้งใจก็ตามนะ แต่ยังไงก็ช่างมันเรื่องของพวกมึงกูไม่สนหรอกไอสัตว์ เพราะยังไงวิวกูก็ตกอยู่แล้ว คลิปกูก็คนดูน้อยอยู่แล้วล่ะ โอเค แค่นี้พอแล้วล่ะ ผมเบื่อเฟรมเก่าๆแล้วอะ เฮ้ยเปลี่ยนฉากดิ
โอเคเยี่ยมมาก ตั้งใจฟังให้ดีนะไอ้พวกเด็กกระโปรงทั้งหลาย อย่าลืมไปตามยายมึงมานั่งดูคลิปกูด้วยเพราะว่าคลิปนี้มีคำหยาบคายแน่ๆ
ไม่มีก็เอาปูมึงมานั่งดูอะ
ไงครับน้องรักผม Jackey CH วิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกม Roblox และผมขอนำเสนอ map Blox Fruits Blox Fruits หรือ Blox Fruits เอาล่ะ ผมต้องถามก่อนนะครับว่าถ้าพูดถึง map Blox Fruits เนี่ย สังคมภายในเกมนะ กูหมายถึงสังคมภายในเกม ถ้าพูดถึง map Blox Fruits คุณนึกถึงอะไร บางคนอาจจะบอกว่าเด็กขอผลอย่างงู้นอย่างนี้แค่นั้นแหละ ผมว่าไอ้เด็กขอผลนะโยนไปเถอะ มันไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรหรอก มองปัญหานี้ว่ามันแบบไม่มีอะไรอะมันก็แค่ขอผล มันก็แค่เด็กขอผล แต่มันมีหนักกว่านั้นอีก ถ้าคนไม่ได้เล่นบ่อยๆ ถ้าเราไปถามว่านึกถึง Blox Fruits อะนึกถึงอะไร มันก็จะตอบว่าเด็กขอผลอะไรประมาณนั้น แต่ถ้ามึงเล่นบ่อยๆ แล้วมึง รู้จัก Blox Fruits ดีพอ มันไม่ใช่แค่เด็กขอผล มันมีเด็กปากดีเยอะชิบหายเลยเหี้ย โอเค น้องๆหนูๆ เรามาเริ่มกันนะครับสำหรับหัวข้อแรกเลย ผมบอกเลยนะครับว่าหัวข้อเนี้ยปัญญาอ่อน ผมยกตัวอย่างกรณีครับ เสียดายนะครับที่ผมไม่ได้มีภาพประกอบใน map Blox Fruits เนี่ย สมมุติว่าถ้าคุณไปฆ่าผู้เล่นที่กำลังฟาร์มอยู่ โดยเฉพาะเด็กไทยเนี่ย คุณจะโดนด่าว่ามารดาคุณเสียชีวิตหรือบิดาคุณเสียชีวิตทันที แล้วมันจะเสริมมาว่ากูไปฆ่าพ่อแม่มึงหรือไงมึงถึงมาฆ่ากู What แบบงงมากเลย คือกูไปฆ่ามึงนี่คือกูผิดมากเลยใช่ไหมไอสัตว์ นี่มันเป็นเกมอะไรครับ เป็นเกมฟาร์มเวลเพื่อที่จะไปฆ่ากันไปล่าฆ่าหัว ไม่งั้นมันจะมีค่าหัวไปทำแป๊ะห่าอะไรล่ะไอ้เหี้ยมันอะไรอ่ะ ผมงงมากเลยเด็กไทยมัน โอ้ยเหี้ยหมดคำจะพูดกับในความปัญญาอ่อนของเด็กไทยจริง ๆ ครับ เอาล่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับใน Blox Fruits กันนะศัพท์นิยมในวัยรุ่น Blox Fruits นี่ก็จะมีคำว่า easy runner run noob task fake low น่าจะประมาณนั้นแหละศัพท์ที่เด็กกระโปรงมันใช้กันเยอะๆนะ ถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยผมมีวิดีโอตัวอย่างให้ดูครับ ในคลิปที่พวกมึงกำลังดูอยู่เนี่ยก็คือกูกำลังโดนลุม 2-1 พอโดนลุม 2-1 เนี่ยกูก็วิ่งสิครับ พอผมวิ่งมาสักพักเนี่ยผมก็เจอคำนี้เข้าให้ครับ 16M noob 16M มันก็หมายถึงค่าหัวครับ ซึ่งค่าหัวกูเนี่ย 16 ล้าน แล้วดูเหมือนว่าไอ้2ตัวนี้มันจะหัวร้อนพอผมวิ่งครับ ผมก็เลยอยากทำให้มันหัวร้อนกว่าเดิมโดยการที่วิ่งจน in combat เนี่ยหายแล้วกูก็กด reset แล้วดูเหมือนว่าร่างทรงเด็กกระโปรงมันจะเข้าสิงไอ้เฮียนี่ครับไอ้สองตัวที่มันไล่ผมเนี่ยมันพิมพ์ easy กัน คือแบบสมองพวกมึงคิดเฮียอะไรอ่ะ คือกูวิ่งหนีได้คือกูไม่ได้พิมพ์อะไรนะ แต่พวกมึงบอกว่า easy นี่มันเฮียอะไรวะ งงมาผมงงมากเลย อะไรคือการที่มันฆ่าไม่ได้แล้วบอก easy คือผมหมั่นไส้เว้ยคุณผู้ชม คือเกมนี้ที่ผมยอมเล่นเนี่ย เพราะว่ามันมีเด็กกระโปรงเยอะแล้วผมชอบฆ่าเด็กกระโปรงแล้วดูซิว่ามันจะพิมพ์อะไรมั่งอะเวลาฆ่าเด็กกระโปรงได้เนี่ยผมรู้สึกสะใจครับ ผมก็เลยชอบเล่นครับ เวลาว่างผมก็จะมาล่าฆ่าหัวเนี่ยแหละ ในคลิปเนี่ยผมก็ทำการจุกแล้วก็สแปมไปเรื่อยๆตามสเต็ปมังกรนะจนผมฆ่ามันได้ครับฆ่าไอ้ตัวปากดีเนี่ยแหละ พอฆ่าได้แล้วเนี่ยผมอยากทำให้มันหัวร้อนครับแบบเด็กกระโปรงเข้าสิงอ่ะผมก็เลยพิมพ์คูฟไปทำให้มันสะใจกว่านี้โดยการไปเต้นยั่วหน้ามัน แล้วแม่งก็ร้องปิงชิปเสียไปตั้ง 29,000 ดูสิ่งที่มันพิมพ์ครับ มันพิมพ์ ฮ่าฮ่าฮ่า easy ด้วยความที่เซลล์สมองผมเนี่ยสงสัยมากเลย ผมก็เลยพิมพ์ไปว่าคิดได้ไงอ่ะโดนฆ่าบอก easy จะรั่ว ผมอยากให้คุณผู้ชมเดานะครับว่ามันจะพิมพ์เหี้ยอะไรตอบผมทำดาไง ก็กูคิดได้เอาล่ะคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมลองพิจารณาความคิดเด็กไทยนะครับว่ามันโดนฆ่ามันบอก easy ว้าวนี่คือความคิดของเด็กไทยครับนี่คือความคิดของเด็กไทยผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับ มันเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอเชื่อครับเชื่อครับเจ้าเชื่อเรื่องเด็กกระโปรงบอมันยังไม่จบแค่นั้นครับมันบอกว่ามันคิดได้คิดไม่ได้กูจะพิมพ์หรอสมองนี่คือสมองของมันครับผมว่าไม่มีน่าจะดีกว่านะก็ความคิดเราเสือกอะไรนี่ ก็กูจะรันมึงเสือกคุยอะไรๆเฮีย
พรุ่งนี้กูไปซื้อสคริปต์ละ
ไอเด็กเป็ดนี่เพื่อนมึงชนะกูไม่ได้มึงจะไปซื้อสคริปต์แล้วมาฆ่ากูเหรอคุณผู้ชมพอพูดถึงสคริปต์แล้วก็คือ hack นั่นเองคือเมื่อก่อนเนี่ยโปรใครๆก็น่าจะรู้ว่าไอ้เหี้ยโปรอย่างเยอะ Blox Fruits อะเข้าทุกเซิร์ฟเนี่ยต้องมีแน่ๆเวลาผมเจอโปรเนี่ยผมจะแคปรูปไว้เรียกว่าเป็นอัลบั้มเลยแหละไอ้เหี้ยเกินร้อยอะเวลาผม PVP กับใครเนี่ยแล้วชนะพอสู้ไม่ได้มันจะเปิดโปรเว้ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับใครที่เป็นก็มาคอมเมนต์ก็บอกได้นะว่าเคยโดนแบบนี้พอพูดถึงเรื่องโปรแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณผู้ชมลองพิจารณาคลิปนี้ดูนะครับว่ามันโปรหรือเปล่าคือในคลิปเนี่ยผมกำลังไล่ฆ่าคนหนึ่งอยู่เว้ยเขาก็หนีผมขึ้นบนฟ้าไปเรื่อยๆเนี่ยแหละคือเวลาคน run หรือว่าวิ่งเนี่ยผมไม่ค่อยจะอะไรนะเพราะว่ามันไม่ได้ผิดกฎซะหน่อยเขาก็ run ก็ถูกแล้วเพราะว่าจะตายมันก็ต้องหนีเปล่าวะแต่มันมีเหตุการณ์เหลือจะเชื่ออีกอะคือผมเนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไอ้คนที่ผมไล่อยู่เนี่ยมันหยิบหนังกระติกคาบูชะมาแล้วดูเลือดผมครับจับตาดูการยิงของมันดูสิ่งที่มันยิงกูจนเลือดลดขนาดนี้จากเลือดเต็มกูเลือดเหลือ 3,000 กว่า คือยิงเข้าทุกนัดเลยอ่ะน้องคือมึงเก่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ยมึงโคตรเก่งเลยอ่ะดูดิ แต่อย่างน้อยผมก็เกือบตายแล้วก็ยังดีที่ผมยังฆ่ามันได้นะคือแน่นอนว่าผมก็ต้องสงสัยอยู่แล้วครับว่าทำไมมึงยิงแม่นจังวะหลังจากที่มันตายไปแล้วเนี่ยมันก็มาท้าผมหนึ่งๆต่อ คือแบบมึงยิงแม่นขนาดนี้กูคงจะไปนึ่งๆกับมึงอะนะ ผมก็เลยถามครับว่ายิงแม่นจังครับพี่ เขาบอกว่าเขาฝึกมาครับ ผมทำมานานแล้วได้แรงบันดาลใจมาจากพิษคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาเองนะครับ จากคลิปที่ผมเปิดให้ดูว่าโปรหรือไม่โปรไปคิดกันเอาเองเถอะเขาบอกว่าเขาฝึกมานานแล้วอ่ะ แล้วผมสงสัยมากเลยว่าเวลาเราไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยไปล่าค่าหัวด้วยกันนะ เวลาฆ่าได้เนี่ยมันจะพิมพ์ว่า 2-1 easy แล้วมันก็จะด่ารัวๆเลยนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ปัญญาอ่อนที่สุดที่เด็กไทยมักจะพูดกัน แล้วไอ้เฮียนี่มันก็พิมพ์อยู่อย่างนั้นแหละ คือผมตลกอย่างหนึ่งนะ เวลามันจะพิมพ์เนี่ยมันจะต้องมีศูนย์จุดแล้วก็พิมพ์ด่าไปแล้วก็จุดศูนย์ <laughs> โอ้ยน่ารักว่ะ คือท้า1-1มันก็ไม่เอานะครับ พอไปลุมมันมันก็หาว่าลุม ท้า1-1ก็ไม่เอา แล้วมึงจะเอาเฮียอะไรวะ แล้วมันก็พิมพ์ด่าอยู่อย่างนั้นแหละไอ้เฮียเนี่ย ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าใครเจอแบบผมมั่งนะ คือผมเล่นมังกรแล้วผมฆ่ามันได้เนี่ย มันบอกว่าผมโปร มันบอกผมใช้ aimbot คือผมไม่รู้ว่าไอ้เฮียนี่มันโง่หรือมันโง่กันแน่วะไอ้เฮียมึงแกล้งโง่แบบวะ aimbot พ่อมึงไงไอ้เฮียกูไม่ได้ใช้หรอก คือผมไม่อยากจะดูถูกฝีมือใครเลยนะ แต่เฮียนี่มันบอกว่าผมใช้ aimbot แต่มึงอะโคตรกากเลยเฮียแน่นอนว่าผมก็ไปไล่ฆ่ามันต่อนะผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเด็กไทยมันจะเป็นขนาดนี้อะเนอะ มันแปลกอะไอสัตว์ <laughs> เฮียกูไม่เคยเจอว่ะ กูเพิ่งมาเคยเจอกับเกมเฮี้ยๆอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่เกม map คือ map มันดีเว้ย แต่สังคมมันห่วยแตกครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมก็น่าจะเดาถูกว่าผมฆ่ามันได้แล้วมันจะพิมพ์เฮียอะไร ก็นั่นแหละนะ สมองมันไม่มีอ่ะ คือคำศัพท์ที่กูพูดไปเนี่ย แม่งใช้บ่อยมากเลย ผมก็เลยสวนไปแม่ง your mom และแน่นอนนะครับว่าผมก็พิมพ์บอกไปว่ามึงอะยังกากอยู่ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้ใช้ aimbot ด้วย แต่ใครๆก็รู้นะครับว่าเด็กไทยมันเป็นยังไง เวลามันจะออกเกมเนี่ยมันจะพิมพ์ด่าแล้วก็ออกเนี่ยแหละครับเด็กไทย ผมอยากจะบอกจริง ๆ ว่าสิ่งที่กูเจอเนี่ยมันเยอะกว่านี้อีกแต่ผมไม่ได้อัดไว้นะครับ คือผมไม่รู้นะว่าสังคมเกมเหี้ยเนี่ยมัน ปัญญาอ่อนมันมันโง่มันควายมากๆเลยเหี้ย ว้ายสัตว์แต่ยังไงผมก็เล่นอยู่ดีอะไอ้เหี้ยมันตบเด็กปากดีสนุกดี บางคนอาจจะคิดว่าผมเอ้ย ถ้าเจอแบบนี้ทำไมไม่เมินไปล่ะ อย่าไปใส่ใจเลย อย่าไปให้ค่าเลย เฮ้ยคุณ <laughs> ผมก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรหรอกนะ แต่คือแบบมันเจอบ่อยอะกูก็พูดหน่อยดี คือแบบทางชีวิตเนี้ยกูเจอคนด่าแล้วก็เอ้ยปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะกูเอาหน่อยดีวะ คลิปนี้ผมก็เลยมาระบายนะครับว่าเออเนี่ยสังคมเกมเหี้ยเนี่ยเป็นแบบนี้นะเว้ย เออเด็กกระโปรงเป็นแบบนี้นะเว้ย ควายมันเป็นแบบนี้นะเว้ย เฮ้ แต่ผมรู้นะครับว่าสังคมเกมเหี้ยเนี่ยมันเทียบเท่าไม่ได้กับดาฮูดหรอกนะ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าความคิดเด็กไทยเนี่ยมันจะโง่ได้ขนาดนี้ ผมอยากย้ายไปอยู่อินเดียเลยว่ะ แล้วก็อยากไอเป็นภาษาอินเดียด้วย